แทบทุกครั้งที่ไปเป็นวิทยากรในหลักสูตรการพัฒนาภาวะผู้นำเนี่ย ผมมักจะถามคนที่เป็นหัวหน้างานว่าท่านรู้ไหม ว่าลูกน้องเนี่ย ไม่อยากเห็นหัวหน้าแบบไหน หรือหัวหน้ายอดแย่ในสายตาของลูกน้องเป็นประมาณไหนนะครับก็จะมีการระดมสมองกันนั่นคือปกติแล้วจะทำแบบนี้นะ และสิ่งหนึ่งที่มักจะพบ ที่เป็นเหตุผลนะครับหรือเป็นสิ่งที่ ทำให้ลูกน้องอะ รู้สึกไม่โอเคกับหัวหน้ามองหัวหน้าเป็นหัวหน้ายอดแย่ มองหัวหน้า ว่าเป็นหัวหน้าที่ไม่เป็นมืออาชีพนะครับ เป็นหัวหน้าที่ ลูกน้องไม่พึงประสงค์เอางี้ก็แล้วกัน ก็คือความเป็นหัวหน้าแบบที่ต้อง micro management หัวหน้าแบบที่เป็น micro management เป็นประมาณไหน อี พี นี้จะเล่าให้ฟังครับ micro management เนี่ยคือ ลักษณะของการบริหารงานของหัวหน้าที่ ที่ลงรายละเอียดทุกเรื่องอะลงรายละเอียดยิบย่อยอะ มีลักษณะควบคุมแบบไม่วางตา มากจนเกินความจำเป็นนะ โอเคไหมครับ ซึ่งมันทำให้เกิดผลเสียไงมากกว่าที่จะเกิดผลดีนะ หัวหน้าหลายๆคนจะเข้าใจว่า เฮ้ยฉันต้องคุมมันทุกสิ่งฉันต้องลงรายละเอียดทุกเรื่องแต่มันยิบย่อยมากเกินไปมันก็ไม่ไหวอะโอเคไหมครับ มันต้องเปิดพื้นที่ให้กับลูกน้องเนี่ย ได้คิด ได้ หาวิธีการจัดการได้ มองแง่มุมของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับหรือแม้แต่ลงมือทำโดย โดยที่เราไม่ต้องไป จู้จี้จุกจิกไปตามทุกๆสิ่งอะสักหน่อย โอเคไหมครับมันกดดันไง ลูกน้องจึงมักจะไม่ค่อยโอเคกับหัวหน้าที่เป็น micro manager นะครับหรือที่เรียกว่า micro management เนี่ยนะครับ สิ่งที่ เอช อาร์ จะต้องระมัดระวังก็คือ อย่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องสไตล์ของหัวหน้า จริงอยู่มันเป็นสไตล์ของหัวหน้าบางคนแต่มันเป็นตัวทำให้องค์กรพังเลยนะ ต้องบอกแบบนี้นะมันเป็นตัวที่ทำให้องค์กรมันพังเลยนะเพราะว่า มันจะทำให้หัวหน้ากับลูกน้องเนี่ย มันอยู่ด้วยกันโดยการยอมรับอำนาจแต่ไม่แบบเกิดความ เคารพนับถือเชื่อถือกัน โอเคไหมครับมันอยู่ลำบากบรรยากาศมันจะมาคุมาคุ เอช อาร์ ท่านมองดูสิว่าท่านชอบไหมกับการที่ต้องแบบโดนใครมาจู้จี้จุกจิกคุมทุกเรื่องอะ เราก็ไม่ชอบจริงไหม เราก็อยากได้อิสระทางความคิด ไม่ต้องโดนบี้ไม่ต้องโดนตามไม่ต้องโดนถามโดนจิกนะ กันทุกๆครั้งทุกๆเรื่องทุกๆราวอะจริงไหม ดังนั้นเนี่ย เอช อาร์ เองในฐานะที่เราดูแลคนทำงานในองค์กรของเราอะ เราก็ต้องไป ไปสังเกตดูสักหน่อยว่ามันมีแบบ micro manager พวกนี้อยู่สักกี่คนในองค์กรของเราแล้วก็คุยครับ สิ่งที่สำคัญมากก็คืออาจจะต้องสื่อสารและเรียนให้ท่านผู้บริหารทราบว่า Micro Manager มีใครบ้างและมันส่งผลกระทบอย่างไรกับกับองค์กรของเรา โอเคไหมครับ สิ่งที่อยากจะคุยให้ฟัง ก็จะมีสักห้าเรื่องที่ บอกว่าทำไม การบริหารจัดการแบบ Micro-management จึงเป็นตัวที่ทำให้องค์กรมันพังอ่ะ ทำให้องค์กรมันย่ำแย่โอเคนะครับ เรื่องแรกครับ เมื่อหัวหน้าจะต้องควบคุมต้องตัดสินใจทุกสิ่งถูกต้องไหม จะต้องลงรายละเอียดยิบย่อยอ่ะมันก็เกิดปัญหาที่เรียกว่าการตัดสินใจมันรวมศูนย์ที่หัวหน้าคนเดียวแล้วหัวหน้ายังกับว่างงั้นเนี่ยใช่ไหมไหนจะต้องประชุม ไหนจะต้อง วางแผนงานไหนจะต้องไปคุยกับผู้บริหารไหนจะต้องไปประสานงานระหว่างหน่วยงานน่ะ คราวนี้พอเกิด หัวหน้าแบบประมาณว่าฉันต้องจัดการทุกสิ่งฉันต้องตัดสินใจทุกเรื่องมันก็เกิดสิ่งที่เขาเรียกกันว่าคอขวดในการตัดสินใจไง คอขวดในการตัดสินใจเพราะว่าการตัดสินใจทุกอย่างมันจะวิ่งย้อนกลับไปที่หัวหน้าหมดเลยลูกน้องก็ ก็ไม่อยากตัดสินใจครับก็ตัดสินใจอะไรออกมาหรือ จะจัดการปัญหาอะไรบางอย่างออกมาด้วยตัวเขาเองโดนด่าครับ โดนหัวหน้าด่าเพราะหัวหน้า จะเป็นคนที่จัดการทุกสิ่งเองไง ดังนั้นมันก็เลยจะเกิดปัญหาที่ เป็นคอขวดของการตัดสินใจ นะครับงานช้าสิครับตามมาจริงไหม อันที่สองครับ มัน มันทำให้พนักงานถอยกลับไปอยู่ใน comfort zone ใช่ไหม โซนที่เขารู้สึกปลอดภัยเวลาทำงาน ท่านนึกดูนะ ลูกน้องที่ทำงานโดยที่หัวหน้าเขาแบบ เขาตามจี้ทุกเรื่องเขา ลงรายละเอียดยิบย่อยทุกเรื่องควบคุมทุกสิ่งอะ ลูกน้องจะเกิดความรู้สึกว่าเอาละงั้นฉันก็ทำตามสั่งกันละกัน ทำตามสั่งกันละกัน หัวหน้าบอกไงก็ทำตามนั้นแหละ จะไม่มีการคิดอะไรนอกกรอบคิดอะไรในในเชิงการปรับปรุงพัฒนามากขึ้นเพราะไม่รู้หัวหน้าชอบไม่ชอบไง มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่สามเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะที่เกิดเป็นปัญหาขององค์กร เรื่องที่สองเนี่ย พอพนักงานถอยเข้าสู่ comfort zone แล้วมันยากที่จะดึงเขากลับคืนมาอยู่ในโหมด proactive เวลาทำงานนะ มันทำให้ ย้อนกลับไปเป็นปัญหาเรื่องที่หนึ่งอีก ก็คือเกิดคอขวดในการตัดสินใจเองเพราะทุกอย่างแทนที่ลูกน้องจะตัดสินใจได้โยนกลับไปให้หัวหน้าหมดก็หัวหน้าอยากได้แบบนี้ไง หัวหน้าคอยคุมทุกเรื่องไง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องที่สามที่ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ก็คือพอพนักงานถอยเข้า comfort zone เนี่ย มันไม่เกิดการคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเกิดการพัฒนางานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ เพราะอะไรครับเอ้าก็อยู่แบบนี้สบายใจแล้วไง อยู่แบบนี้ก็ทำงานไปวันๆน่ะ รอหัวหน้าสั่งอย่างเดียวรอหัวหน้าบอกอย่างเดียว นะครับ คือคนที่ทนได้ก็ทนไปคนที่ทนไม่ได้เขาก็ออกไป แต่ส่วนมากคนที่ทนไม่ได้เป็นพวกไหนครับ บางทีเป็นพวกที่มีคุณค่ากับองค์กรมากเลยนะ แล้วคิดดูสิว่า ถ้า เอช อาร์ เราไม่จัดการกับเรื่องแบบเนี้ยเราก็จะได้แต่ลูกน้องที่อยู่ไปวันๆน่ะ เกิดจากหัวหน้าเอง งั้นคำถามมันอยู่ที่ ลูกน้องมีปัญหาหรือหัวหน้ามีปัญหากันแน่ แล้วเราต้องจัดการใครระหว่างจัดการกับลูกน้องกับจัดการกับหัวหน้า อันนี้น่าคิดมากเลยนะครับ อันที่สี่ครับ มันต่อเนื่องเลยนะ มันเพิ่มอัตราการลาออก ถ้าอัตราการลาออกเนี่ย มันเกิดจากคนเก่งที่เราอยากจะได้อยากจะรั้งไว้อะ ผมว่ามันน่าหนักใจนะ แค่อัตราการลาออกมันสูงเนี่ยมันยังน่าหนักใจอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคนเก่งออกเนี่ยยิ่งน่าหนักใจไปใหญ่เลยจริงไหม เอช อาร์ ต้องระวังเรื่องพวกนี้นิดนึงนะครับ Turnover เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีเสมอไปนะ ถ้า Turnover มันเอาคนเก่าๆออกไปอะ คนเก่าๆที่มันไม่ได้เรื่องได้ราวอะ คนเก่าๆที่เขาเก่งๆดีๆก็เยอะนะ แต่พูดถึงว่าคนที่ไม่ได้เรื่องได้ราวอะ ถ้า Turnover ออกไปมันก็ดีงามจริงไหม แต่ถ้า Turnover มันเกิดขึ้นกับคนที่ คนที่เป็นคนเก่งมีฝีมือ มันน่าหนักใจนะ และแปลกแต่จริงนะ ลูกน้องคนที่เก่งมีฝีมือ มันไม่ค่อยทนกับหัวหน้าที่เป็น micro manager สักเท่าไหร่นะ จริงไหม ดังนั้นเนี่ย ท่านก็เลยต้องหาวิธีการจัดการเลยครับ จะคุย จะเอานโยบายจากผู้บริหารหรือให้ผู้บริหาร support ในการคุยก็ได้ ไม่ว่ากัน โอเคไหมครับ เรื่องสุดท้าย มันกัดกร่อนแรงจูงใจลูกน้องมากเลยนะ การเป็น micro manager เนี่ย มันกัดกร่อน คือคนล่ะ มันจะต้องแบบเกิดแรงฮึด เกิดความรู้สึกอยากทำงาน เกิดความรู้สึกอยากปรับปรุงโน่นปรับปรุงนี่ ทำโน่นทำนี่ ทำนั่นให้ดีขึ้น ในงานที่รับผิดชอบจริงไหม แต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่หัวหน้าแบบบี้ทุกเรื่อง จี้ทุกเรื่อง คุมทุกเรื่อง ลงรายละเอียดยิบย่อยทุกสิ่งเนี่ย จนเกินความจำเป็นนะครับ มันทำให้พนักงานถอยเข้า comfort zone ไม่พอนะ แรงจูงใจยังหดหายอีก โอเคไหมครับ หนักเข้าก็คือมันเป็นอย่างที่ว่าไปอ่ะ คือไม่อยากทำอะไร เกิดการ burnout ไป แต่เงินเดือนเนี่ยบริษัทจ่ายทุกวันไง ดังนั้น เอช อาร์ อาจจะต้องดูสักนิดนึงนะครับว่าใครกันแน่ในองค์กรของเราที่เป็นหัวหน้าแบบ Micro Management ต้องคุยครับ ต้องหาวิธีการจัดการ ไม่เช่นนั้น หัวหน้าอยู่แต่ไม่มีลูกน้องทำงาน หัวหน้าทำงานคนเดียวก็ไม่ไหว งานล่าช้างานไม่เดิน สุดท้ายส่งผลกระทบกับตัวองค์กรอยู่ดี นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง เอช อาร์ Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ